สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมา ชมทัศนียภาพ บนเนินเขาพระบาทหรือเขาปากช่องนะครับ เขาปากช่องแห่งนี้นะครับ เป็นตำนานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษ นะครับ รุ่นต่อรุ่นนะครับตำนานทวดปากช่องนะครับ ซึ่งเล่ากันว่า ในอดีตการเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ทวดปากช่อง เป็นทวดที่คุ้มครองปกปักรักษา ป่าเขาพระบาทอย่างนี้นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับบนเนินเขาพระบาทอย่างนี้นะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรเชื่อมต่อนะครับฝั่งตะวันตก เชื่อมต่อกับหมู่ที่หกตำบลเขาพระบาทอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ เชื่อกันว่าตามตำนานนะครับเล่าต่อ นะครับเล่าต่อกันมาว่าทวดปากช่องเป็นทวดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รถราต่างๆนะครับที่วิ่งผ่านมาบนเนินเขาทวดปากช่องแห่งนี้ก็จะบีบแตรทุกคันนะครับตามความเชื่อที่ นับถือต่อๆกันมานะครับจะต้องบีบแตรทุกคันที่ผ่านไปผ่านมาที่ศาลาทวดปากช่องแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในอดีตนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมานะครับความว่าในอดีตนะครับสมัยที่ยังเป็นถนนหนทางเดินนะครับรถไม่สามารถที่จะวิ่งได้ ก็มีผู้คนที่จะข้ามไปข้ามมาระหว่าง อำเภอเชียรใหญ่ไปสู่อำเภอหัวไทรซึ่งภูเขา พระบาทแห่งนี้เป็น อาณาเขตกั้นไว้นะครับ ก็จะเป็นช่องทางเดินเล็กๆนะครับในสมัยที่ป่ารกทึบนะครับ หลังจากที่ได้มีการปรับปรุงพัฒนา เส้นทางถนนที่รถพอจะวิ่งได้นะครับรถพอจะวิ่งได้เป็นถนนลูกรัง เล่ากันว่าก็มีพญาฮูบองหลา ภาษาปากใต้ก็ว่าฮูบองลาหรือภาษาภาคกลางเรียกว่าฮูจงอางที่มีหอนตัวใหญ่นะครับฮูจงอางมีหอนตัวใหญ่นะครับ นอนฝางทาง การจราจรขวางทางบนถนน ศาลาทวดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อรถสิบล้อนะครับผ่านไปแล้วก็เหยียบงูจงอางตัวนี้ที่มีหอนตายนะครับ งูจงอางตายปรากฏว่ารถสิบล้อคันนั้นก็ขับได้ไปไม่ไกลแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ นะครับรถพลิกคว่ำตายทั้งคันเลยนะครับนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมานะครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อว่า ทวดปากช่องแห่งนี้เป็นทวด ที่ปกปักรักษา ลูกหลานชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาในเส้นทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับก็อยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์แปดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นเนินเขาที่มีทัศนียภาพที่สวยสดงดงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เชื่อกันว่านะครับตามตำนานเมื่อประมาณ สองถึงสามร้อย ปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับศาลาทวดปากช่องแห่งนี้นะครับ ก็มีชายสูงอายุ ครอบครัวหนึ่งนะครับ ได้อพยพจากบ้านหนองเตย นะครับซึ่งอยู่หมู่ที่หกตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับชายสูงอายุ อพยพนะครับมานำครอบครัวอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับแล้วก็มาปลูกมาทำไร่นะครับปลูกถั่วปลูกงาปลูกข้าวโพด นะครับอยู่เย็นอย่างเป็นสุขนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับ ชายสูงอายุท่านนี้นะครับ ซึ่งมีลักษณะนิสัยใจคอ ของชายสูงอายุนี้นะครับเล่าต่อกันมาว่า ชอบนั่งสมาธิ ชอบนั่งสมาธิ ทางไสยศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆนะครับมาตั้งแต่เด็กๆเมื่ออายุได้มากขึ้นเมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับ ก็เลยชายคนนี้ก็แยกตัวอยู่ลำพังนะครับเมื่อชายสูงอายุ ท่านนี้นะครับอายุมากขึ้นก็แยกตัวปลีกวิเวกนะครับ มาอาศัยอยู่ที่กระท่อมร่มไม้ชายคาที่ป่าเชิงเขาแห่งนี้นะครับ จนบำเพ็ญเพียรภาวนาจนมีตบะที่แก่กล้านะครับวิชานั่งสมาธิทางไสยศาสตร์ ชายชราผู้นี้ก็บอกลูกที่มาส่งอาหารทุกวันบอกว่าลูก พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาส่งอาหารแล้วไม่ต้องมาส่งอาหารแล้ว ลูกก็ได้ยินแต่ว่าไม่เชื่อ เชื่อว่าพ่ออายุมากแล้วคงจะเลอะเลือน คงจะเลอะเลือนหลงหลงลืมลืมนะครับลูกก็ไม่เชื่อ อยู่มาวันรุ่งขึ้นนะครับ รุ่งเช้าลูกก็ได้นำอาหาร ไปให้กับคุณพ่อซึ่ง ชายผู้สูงอายุท่านนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็เลยโลกก็เฉลียวใจนะครับเมื่อเห็นพ่อกลายเป็นเสือ เมื่อเห็นพ่อค่อยขยับมือมีกรงเล็บ นะครับมีกรงเล็บมีเขี้ยว นะครับมีเขี้ยวขาวแวววาวแล้วก็ตีนที่เท้าค่อยๆกลายเป็นเท้าเสือเป็นมือเสือ ลูกก็เลยหลุดปากมาบอกว่าพ่อกลายเป็นเสือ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 ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นแล้ว ร่างกายไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับชายผู้สูงอายุคนนี้นะครับเมื่อมาเป็นเพียรภาวนาตบะแก่กล้าก็ค่อยๆกลายเป็นเสือสมิงไม่สามารถที่จะควบคุมกายวิญญาณตนเองได้นะครับเพราะว่าเคยบอกลูกแล้วว่าไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องนำอาหารมาส่งแล้วลูกก็ไม่เชื่อนะครับเมื่อลูกมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตกใจ นะครับหลุดปากบอกว่าเป็นเสือพ่อเป็นเสือพ่อเป็นเสือหลังจากนั้นพ่อค่อยๆร่างกายนะครับค่อยๆกลายเป็นเสือก็หมายถึงว่า มือเท้าค่อยๆกลายเป็นเล็บเท้าเสือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกก็หลบซ่อนนะครับที่โขดก้อนหินใหญ่ๆที่พ่อนั่งสมาธิอยู่นะครับก้อนที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อลูกเห็นว่าพ่อได้กลายเป็นเสือ นะครับลูกก็ตกใจค่อยๆหลบแอบซ่อนที่หลังก้อนหินนะครับก้อนหินที่ คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วคุณพ่อเมื่อร่างกลายเป็นเสือโคร่งเสือ สมิงแล้วนะครับ ก็วิ่งหนีเข้าป่ารกทึบไปนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ลูกจำติดตาตั้งแต่วันนั้นมาว่าพ่อกลายเป็นเสือนะครับพร้อมที่จะขย่ำพร้อมที่จะเขมือบพร้อมที่จะขยี้ทำร้ายผู้คนใครก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็บุตรชายที่เห็น ก็ยังจำภาพนะครับของคุณพ่อในครั้งสุดท้ายได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อแต่เป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับจะมีอุ้งมืออุ้งเท้าแล้วก็มีเขี้ยวขาวแวววาววับวับทีเดียวนะครับดังดวงตาดุดันนะครับพร้อมที่จะขมับเขมือบนะครับ ทำร้ายผู้คนได้ตลอดเวลานะครับ ลูกก็ตกใจมากทีเดียวนะครับนี่เป็นตำนานนะครับที่เล่าต่อกันมาหลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็มีผู้คนเล่าต่อๆกันมาเล่าขานต่อๆกันมาเกี่ยวกับประวัติของ ทวดปากช่องนะครับ แล้วก็เหลือแต่ตำนานร่องรอยที่หินก้อนใหญ่ๆที่ชายผู้สูงอายุท่านนี้นั่งบำเพ็ญเพียรตบะนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาทาง ด้านสมาธิผสมกับทางไสยศาสตร์นะครับก็เป็นหินที่เป็นรอยรูปเท้าเสือเป็นรอยนิ้วเสือเป็นรอยเท้าคนตีนคนนะครับที่ภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับก็เป็นตำนานที่เล่าขานเป็นปริศนาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปนะครับด้วยความเชื่อความศรัทธาของผู้คนที่ผ่านไปมาที่ ศาลาทวดปากช่องแห่งนี้นะครับรถ เมื่อผ่านไปนะครับก็จะบีบแตรครั้งหนึ่งนะครับ รถก็จะบีบแตรนะครับเมื่อผ่านขึ้นลง เนินเขาทวดปากช่องแห่งนี้นะครับและโดยเฉพาะความเชื่อความศรัทธาของผู้คนที่บนบานไว้ นะครับบนทวดปากช่องไว้ไม่ว่าจะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นบนเรื่องการเรียนการศึกษาหน้าที่การงานเมื่อประสบความสำเร็จในการบนบานศาลกล่าวต่อ ศาลาทวดปากช่องแห่งนี้นะครับเมื่อประสบความสำเร็จก็ได้มาเซ่นไหว้มาทำความเคารพมาบวงสรวงและโดยเฉพาะบางครั้งก็มีหนังตะลุงนะครับคนที่บ่นหนังตะลุงไว้ก็จะรับมาแสดงณที่ศาลาทวดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ด้านโน้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับจะเป็นห้องน้ำจะเป็นศาลาที่พัก ผู้คนที่มาแล้วก็มีมโนรามีหนังตะลุง มีมโนรามารำนะครับเพื่อที่จะถวายแก้บนให้กับทวดปากช่องแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นตำนานเป็นพุทธประวัตินะครับเป็นประวัติที่สืบทอดกันมานะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นหินก้อนใหญ่ๆดังกล่าวนี้นะครับ ผู้คนก็รวบรวมเงินได้มาจากคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคมีลาภนะครับแล้วก็ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะสร้างศาลาทวดปากช่องแห่งนี้แล้วก็ สร้างคลุมก้อนหินไว้นะครับสร้างคลุมก้อนหินไว้ก้อนหินก้อนใหญ่ๆที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเมื่อได้ก่อสร้างศาลาทวดแล้วก็ เป็นรูป เป็นรูปทวดปากช่องนะครับเพื่อให้ช่างศิลป์ได้มาปั้นรูปทวดปากช่อง ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับตามคำ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ตามจินตนาการที่เล่าต่อกันมาว่าทวด มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนั่นคือช่างศิลป์ก็ได้ปั้นแล้วก็นำมาประดิษฐานแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงนะครับแห่งนี้นะครับสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับจากผู้ที่มีความศรัทธาจากผู้ที่มีโชคมีลาภนะครับแล้วก็ผู้คนผ่านไปผ่านมาก็มากราบไหว้เคารพสักการะบูชา
เป็นตำนานจนสืบทอดมาถึงทุกวันนี้
ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า นะครับก็ขอฝากไว้ด้วย